Good morning ตัวเอง สวัสดีท่านผู้เจริญอีกรอบนะครับผม อยู่กับช่อง Sydney Gamer เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ กับคอนเทนต์ ซิดนีย์สอนธรรมะเกมเมอร์นั่นเองนะครับ ก็ในวันนี้นะครับท่านผู้เจริญทั้งหลาย หัวข้อที่ผมจะมาพูดถึงวันนี้เนี่ยก็คือ สภาพอากาศนั่นเองนะครับ เราก็จะมาพูดกันว่า สภาพอากาศแบบไหนนะครับ ที่เหมาะสมกับการที่เราจะเล่นเกมมากที่สุดนะครับ หรือว่าสภาพอากาศแบบไหนเนี่ยที่มัน ไม่เหมาะสมที่จะเล่นเกมอะไรอย่างนี้นะครับท่านผู้เจริญ หันก้นในกล้องหนึ่งทีนะครับ เพราะว่าหมาเห่าผม ก็เรามาเริ่มกันที่สภาพอากาศที่มันย่ำแย่สำหรับเล่นเกมก่อนเลยนะ มีหลายสภาพอากาศมากเลยนะครับ มันก็จะขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยเป็นคน อ้วนหรือคนผอมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นคนอ้วนเนี่ย แล้วเกิดอยู่ในสภาพอากาศที่มันร้อนนะครับ เหงื่อคุณเนี่ยก็จะออกนั่นเองนะท่านผู้เจริญ พอเหงื่อของคุณออกเนี่ย มันก็จะทำให้การเล่นของคุณเนี่ยแย่ หรือเรียกที่ว่าอารมณ์เนี่ยมันจะร้อนขึ้นนะครับ และขี้ไคลของท่านผู้เจริญ มันก็จะ เลอะแผ่นรองเมาส์นั่นเองนะครับ ส่วนสภาพอากาศที่สองนะครับ ถ้าคุณเป็นคนผอม คุณเนี่ย ก็จะเป็นคนที่อ่อนต่อสภาพอากาศเหมือนผมนะครับ ที่ ผอมมากๆนะครับ ผอมแบบสุดๆเลย พออากาศมันหนาวนะครับ มันก็จะทำให้คุณเนี่ย เล่นไม่ได้นะครับ มาเล่นแมวนะครับผม มันก็ทำให้คุณเนี่ยเล่นไม่ไหวนะครับ อากาศมันเย็นและ สิ่งที่ตามมาก็คือ แผ่นรองเมาส์ของคุณเนี่ย มันจะมีสภาพอากาศที่เย็นตัวนั่นเองนะครับ พอมันเย็นตัวปุ๊บ มันก็จะทำให้แผ่นรองเมาส์เนี่ยชื้นนะครับ พอชื้นเสร็จ มันก็จะทำให้แผ่นรองเมาส์เนี่ยมันฝืด ก็คล้ายๆกับสภาพอากาศร้อนนั่นเองนะครับ ที่มันแบบ พอเหงื่อออกเยอะๆใช่ไหมคนอ้วนเล่นกินแต่ KFC ไงอ้วนตุ๊บป่องนะครับ แล้วก็เต้นกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก เหงื่อแม่งโอ้โหไหลโชกครับจะกระแลเปียก เหม็นขี้ใครเหม็นขี้ไข่ตัวเองอะไรอย่างงี้มากเลยนะครับ ใครมาเข้าใกล้นี่ เรียกว่าจะด่าคุณคนจันไรเลยนะครับไม่อาบน้ำอะไรอย่างงี้ทั้งที่คุณเนี่ยก็อาบแหละแต่ว่าอ้วนไง อ้วนน้ำขี้ไคลมันก็เยอะเหงื่อออกตัวเหม็นนะครับ มันก็ไปสะสมที่แผ่นรองเมาส์เองทำให้แผ่นรองเมาส์ฝืดนะครับ แผ่นรองเมาส์ฝืดด้วยขี้ไคล ก็ทำให้ยิงยากยิงลำบากอะไรอีกนะครับ ส่วนกับที่อากาศหนาวเนาะผมวนไปวนมา18รอบนะครับอากาศหนาวหรืออากาศชื้นเนี่ย มันก็ทำให้แผ่นรองเมาส์เนี่ยชื้นเปียกชื้นนะครับ พอทุกท่านเนี่ยขยับเมาส์หรืออะไรเนี่ยมันก็จะฝืดเหมือนกันเป็นกรณีเดียวกันนะครับ ก็สองสภาพอากาศนะครับ อากาศร้อนนะครับอากาศร้อนอากาศหนาว อากาศอะไรกัน ฝนตกครับ ประเทศไทยนี่มีกี่ฤดูหรอครับ ฝนตกก็เหมือนกันนะครับ ฝนตกก็ทำให้อากาศอ้าว อบอ้าวชื้นนั่นเองซึ่ง ก็ทำให้แผ่นรองเมาส์เนี่ยเป็นในกรณีเดียวกันนะครับนั่นก็คือ ฝืดนั่นเอง นะครับท่านผู้เจริญ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ย ปรับตัวได้กับทุกสภาพอากาศนั่นเองเนาะ ก็คือ กินอาหารให้มันร่างกายเนี่ยสมส่วนนะครับ สมส่วนแบบ ตามเกณฑ์นะครับถ้าเป็นผู้ชายก็เท่าไหร่อ่ะ สูงสมมติสูง180นะครับ สูง180เอาลบ110นะครับลบกับ110มันก็จะได้น้ำหนักที่ทุกท่านเนี่ยหรือว่าคุณผู้ชมเนี่ย ต้องหนักตามเกณฑ์นั่นเองนะครับ180ลบ110ได้เท่าไหร่ครับซาร่า180ลบ110ก็จะเหลือ70นั่นเองนะครับคุณก็ต้องหนัก70กิโลคุณก็จะเป็นคนที่ อยู่ได้กับทุกสภาพอากาศนั่นเอง นะครับ ไม่มีอะไรยากเลย ใช่ไหม เพราะฉะนั้น ถึงผมจะสอนทุกท่านประมาณนี้นะครับ แต่ผมก็ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าผมกินแล้วผมมันไม่ได้อ้วนนะครับ กินเท่าไหร่มันก็ไม่อ้วนผมก็ แห้งเหมือนที่ท่านผู้เจริญเห็นผมตอนนี้เนี่ย นั่นแหละครับ ส่วนวิธีแก้อีกอันนึงนะครับที่สามารถปรับใช้ได้ก็คือ แผ่นรองเมาส์ครับ ถ้าแผ่นรองเมาส์ของท่านผู้เจริญเนี่ยมันฝืด ก็ไปซื้อรุ่นที่มันทนต่อสภาพอากาศทุกรูปแบบนะครับ มันมีขายอยู่นั่นเอง ก็ไปซื้อใช้กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าท่านผู้เจริญใช้ปัญญาไม่เป็นก็ใช้เงินแก้ปัญหา ได้เช่นกันนะครับเพราะโลกนี้ หรือแม้กระทั่งประเทศไทยนะครับณปัจจุบัน อะไรที่มันใช้เงินเนี่ยมันก็ ทำได้เกือบทุกอย่างนะครับ เงินซื้อคนได้นะครับ แต่ก็ไม่กับทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ bye bye motherfucker ปิ้ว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 